ใช้ทุกวันสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะแต่งหน้ากันเหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะทาครีมบำรุงตัวไหนก็ต้องใช้น้ำตบหน้าเด้งพฤกษาทิพย์ ทุกครั้งเพื่อแบบว่า ใช้ครีมตัวอื่นด้วยแบบว่า หน้าเนียนหน้าใส หน้าเด้ง ตบเข้าไปเลยค่ะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ มีส่วนผสมของเส้นไหมทองคำด้วย ตามด้วยไดโวเซรั่ม เซรั่มหน้าเด็ก ใช้ประจำทุกวันค่ะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจางลงแน่นอนนี่ ใช้ทุกวันเลยค่ะนี่ตัวช่วยในการให้ผิวสุขภาพดี จบด้วย BB กันแดด อันนี้นะคะ ดีมาก มี01แล้วก็02ผิวกูใช้เป็น02จะใช้ฟองน้ำก็ได้ แต่วันนี้แบบ เหมือนเราจะมา ทาให้ดูปกติก็ใช้ฟองน้ำค่ะ แทบไปเลย ก็เรียกว่า หน้าดีด้วยแล้วก็เสริมความมงคลให้กับเราด้วย เพราะมีส่วนผสมของแบบ พลังงานหินมงคล แล้วก็ว่านมงคลต่างๆ อยู่ในผลิตภัณฑ์ของ ครีมบำรุงหน้าแล้วก็คลีนซิ่งในการล้างหน้าด้วย มงคลตั้งแต่ตื่นตั้งแต่อาบน้ำเลยก็ว่าได้ค่ะ ใช้แล้วสวยใช้แล้วเฮงใช้แล้วปัง นี่ค่ะ ใช้ดีมากหอมด้วย ดี สีที่ผู้ใช้นี่เน้นปกปิดตัวหนึ่งนี่ก็เน้นขาวใส จบแต่ละวันในการแต่งหน้าของปูก็นี่ค่ะ ผิวหน้าดีแต่งหน้ายังไงเราก็แบบว่ามั่นใจสุขภาพดี